อันนี้อะไรนะกระท้อน
พี่น้องเลย
แล้วลิ้นใส่แมว โอเคกล้องนี้เจม
อย่า
แฟนง่ามกับเมียว เจมมองกล้องนี้ โอเค สองสาม
ถ้าถ้ามีลูกก็บอก
เราเป็นพ่อ เราเป็นพ่อพ่อเป็นพ่อค่ะ
ถ้ามีถ้ามีลูกผมคนก็ขอครับผม
เอามาให้เราใช่ไหมครับมาใส่หน่อย
ไม่ต้องรอ
เอาเจมแย่งแมวนี่
อยู่ที่พี่นิดค่ะพี่นิด
เอา
เอามองกล้องนี้ใช่ไหมโอเคหนึ่งสองสาม